นี่เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนะครับ โปรโมทเซิร์ฟ เอ็ม ซี Popular นะครับ เขาอัพเวอร์ชันใหม่ครับ กลายเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ ครับ หนุกมากครับ เออ เดี๋ยวผมจะให้เว็บข้างล่างนะครับ เออครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อ่า ตอนนี้นะครับ ดูนะครับผมกดอยู่ในเกมนะครับ นี่ครับผมกดอยู่กิลเฮอร์เมสนะครับ ถ้าใครอยากอยู่กิลผมก็ได้ครับ เดี๋ยวรับแค่หนึ่งคนพอนะครับไม่เออครับหนึ่งคนสุดท้ายนะครับหนึ่งคนนะครับ เข้ามาในเกมนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าอันนี้ครับ Super Gamer Channel สามทีนะครับ แล้วเออแค่นี้ละถ้าพิมพ์สามทีปุ๊บ ตอนต้องรอให้ผมอยู่ก่อนนะครับค่อยพิมพ์ไม่ใช่ผมไม่อยู่แล้วพิมพ์นะครับ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ ถ้าพิมพ์แล้ว เน่านะครับ โอเคครับโปรโมทเซิร์ฟนี่คือไอเนี่ยเซิร์ฟนี้มันแบบมันดัดแปลงใหม่อะครับ อืมโปเกมอนมันก็ใหม่ด้วยครับ เดี๋ยวแป๊บครับ เดี๋ยวเอาให้ดูครับ แป๊บนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดู เดี๋ยวลิงก์ไปเอา พี จีก่อน แล้วมันจะมีนี่ครับ skin โปเกมอนใหม่ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับลิงก์ข้างล่างนะครับ แป๊บนะครับ ผมเอาพวกเก่าๆก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบโปเกมอนใหม่ให้คุณดูนะครับ โอเคนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บคุณลงไม่ได้แป๊บ โอเคครับ พวก skin ใหม่ๆเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โรวมทั้งโปเกมอนใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณดูก่อนนะครับเฮ้ยเกราดอสเกราดอสคุณเคยเห็นกันหมดแล้วใช่ไหมเออนั่นแหละเอาตัวนี้ก่อน นี่ครับ ผมให้ดู skin นะครับ อันนี้โปเกมอนใหม่ครับ ชื่อว่าอะไรครับแมโทอะไรไม่รู้ครับสี่ห้าครับตอนแรกมันจะเป็นรูปเหมือนนี้ครับ เหมือนเหล็กครับร่างสองครับ มันจะเป็นรูปเล็กๆครับ เวลประมาณสิบไม่ก็เท่าไหร่เนี่ยผมจำไม่ได้ นี่โปเกมอนใหม่ครับ ผมเจอนะครับ อืม ตัวนี้มันจะกลายร่างเวลสี่สองนะครับ มันจะมีสามร่างนะครับ โอเค อันนี้ skin โปเกมอนใหม่ครับลิซาดอนครับเวอร์ชันนี้จะดีมากเลยครับขี่โปเกมอนได้นะครับ นี่ครับดูครับขี่ลิซาดอนอย่างเมาเลยยูยูยูพอแล้วครับ พอที่นี่พอแล้วนี่ครับ โปเกมอนใหม่ครับ มันจะมีให้เลือกคุณตอนแรกถ้าคุณสมัครนะครับ นี่ครับคุณก็ขี่มันได้ครับ นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่นี่พอ นี่ครับ ถ้าคุณเข้าเกมมาครับ มันจะมีโปเกมอนให้คุณเลือกอยู่กี่ตัวจำไม่ได้วะ มีทั้งไอ้นี่ครับ โคจามะแล้วก็ไอตัวเนี้ยครับเออตัวเนี้ยแล้วก็ตัวไหนผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเอาแค่นี้ครับนี่ครับ skin ใหม่ก็มีนะครับเต่าครับ นั่นคือคามิกนะครับนี่ skin ใหม่คามิกนะครับ skin ใหม่คามิก ดูครับอันนี้ skin ไฟก้อนอันใหม่นะครับขี่โปเกมอนได้ครับนี่ครับดูครับขี่ได้เป็นบางตัวนะครับบางตัวก็ขี่ไม่ได้ครับ เอาละมาแนะนำโปเกมอนใหม่กันเลยนะครับ ครับ นี่ก็โปเกมอนใหม่ให้ดู ไปครับ เนี่ยอีไอเนี่ยลิซออนที่ผมเอามามันไม่ใช่โปเกมอนใหม่ครับมันเป็นไอ้นี่ครับโปเกมอนไอ้นี่ แบบผมก็โดดได้มานะมาเนี้ยครับ ครับ นี่ครับโปเกมอนใหม่มันจะมีอยู่สี่ตัวนะครับที่ผมจำไม่ได้ เฮ้ยไม่ใช่สี่ตัวสิ ห้าห้าตัวครับห้าตัวเออห้าตัวนี่โปเกมอนใหม่ครับ นี่ครับ แล้วนี่ครับ แล้วนี่ครับ มีอยู่ตัวห้าตัวนะครับห้าตัวนี้โปเกมอนใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่พวกนี้ครับโปเกมอนใหม่โอเคครับ เก็บก่อนครับ เบาเพื่อเก็บก่อนครับเดี๋ยวผมต้องรีบเอาไปเก็บครับเดี๋ยวโปเกมอนผม bug ครับผมกลัวครับผมกลัว bug อย่างเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ไม่แน่ครับเดี๋ยวแอดเขาจะก็จะ จัดการให้ครับ แต่ตอนนี้ครับจะเล่นแค่แจงก้านะครับ โปเกมอนใหม่ผมไม่เล่นนะครับเบื่อครับผมเล่นไลจูนะครับเวลเจ็ดเจ็ดนะครับไม่ใช่เออเล่นไลจูครับเก็บไว้หลังนะครับไม่ต้องการครับ นี่ครับนี่จะดอนแล้วก็มิวครับมิวนี่โปเกมอนหายากครับหาไม่ได้ครับผมบอกตรงคนที่เจอเนี่ยน้อยนิดครับ เก็บดอแดงไม่ไม่สำคัญครับผมไม่ค่อยใช้มันครับแต่ผมเล่นแต่ไคริวครับโอเคนะครับนี่มอสสตาร์นั่นเองนะครับโอ้โหทุกคนเข้ามาไม่แน่เขาอาจจะปลดมานะครับถ้าโดนเข้ามานะครับ เอ่อขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับโปรโมทแค่นี้ละครับขอ